ยังอยู่ที่ผลงานของสโมสรจากไทยนะคะ การแข่งขันในศึก เอ ซี แอล ทู นะคะ แบงค็อก ยูไนเต็ด ค่ะ ก็เจอกับสลังงอ เอฟ ซี นะคะ แต่ว่ามาโดนสลังงอตามตีเสมอในช่วงท้ายเกม จบเกมแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู นะคะ ในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม จี นัดที่ ห้า ของ แบงค็อก ยูไนเต็ด ค่ะ ตัวแทนจากไทยนะคะ ก็เล่นในบ้านเนี่ยแหละค่ะ ต้อนรับการมาเยือนของสลังงอ เอฟ ซี นะคะ จากมาเลเซียทีมบ๊วยของกลุ่มที่ตกรอบไปแล้ว เกมนี้กว่าจะมีประตูเกิดขึ้นค่ะ คุณผู้ชมต้องรอจนถึงช่วงครึ่งหลังในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด การซ้ำลูกนี้นะคะ ของรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกค่ะ ที่ยิงเสยใต้คานเข้าไปค่ะ ให้แบงคอกขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จังหวะลูกแรกยิงนี่มันชนเสาเด้งออกมานะคะ แต่ว่าเป็นชนเสาในองศาที่เพื่อนมาตรงนั้นพอดิบพอดีนะคะ
อืม
รุ่งรัตน์มาพอดีแล้วก็ยิงเสยใต้เพดานคานเข้าไปค่ะ แต่ว่าในช่วงท้ายเกมค่ะคุณผู้ชมทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สามนี่มันนาทีบาปชัดๆค่ะ สลังงอมาได้ประตูตามตีเสมอนะคะ จากคริกกอร์โมราเอสค่ะ ก็เป็นประตูให้สลังงอ เอฟ ซี นะคะ ตามตีเสมอแบงค็อกยูไนเต็ดได้แบบสุดมัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนค่ะ
อืมถือว่าน่าเสียดายนะมาโดนเอาในช่วงท้ายเกมจะจบอยู่แล้วนะครับ
อืม หลังจบเกมค่ะ ทศตวรรณศรีปาน เฮดโค้ชของ แบงค็อก ยูไนเต็ด นะคะ ให้สัมภาษณ์ว่าก่อนเกมต้องการแค่เสมอก็จะเข้ารอบแล้ว แต่ว่าเป็นเรื่องยากแหละที่จะเล่นเพื่อเสมอ ก็เล่นไปตามปกติเพื่อจะเป็นผู้ชนะ มีโอกาสหลายครั้งแต่ทำประตูเพิ่มไม่ได้ก็ยังไม่คมพอ
Together with player number eleven
เสียดายกับช่วงสุดท้ายที่โดนตีเสมอเหมือนกัน
Mister รุ่งรัตน์ภูมิจันทึก
ถือเป็นบทเรียนที่ต้องมีสมาธิตลอดเก้า
Player of the Match.
โอกาสที่สร้างขึ้นไปมัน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 ไม่
สิบนาทีค่ะ
ก็อย่างที่รู้ตอนแรกเราผลการแข่งขันแค่เสมอเราก็ก็เข้ารอบแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราก็รู้ว่ามันการเล่นที่ยากมากกับการที่จะเล่นเสมอเราก็พยายามที่จะ เล่นเต็มตามปกติแหละเพื่อจะเอาประตูแล้วก็เพื่อที่จะเป็นผู้ชนะแล้วก็เด็กก็ทำได้นะแล้วก็ แต่ก็ไม่สามารถที่จะรักษาสกอร์ไว้ได้ จนช่วงทดเจ็บนะแล้วจริงๆเรามีโอกาส ที่จะเพิ่มเป็นสองเป็นสามแต่ว่าก็ทำหล่นหายกันหมดโอกาสที่สร้างขึ้นไปมัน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 ไม่ไม่ไม่คมพอเพราะฉะนั้นการได้ประตูแค่หนึ่งลูกมันก็ ถ้าเวลายังหมดมันก็มีโอกาสโดนตีเสมอเพราะฉะนั้นก็ก็เสียดายกับกับ วินาทีสุดท้ายที่เราโดนตีเสมอกับสมาธิของของนักเตะนะที่พยายามที่จะอดทนแล้วก็เล่นมาเก้าสิบนาทีแต่มาเสียสุดท้ายอะไรเงี้ยงั้นก็เป็นบทเรียนของเราแหละที่จะต้อง มีสมาธิตลอดเก้าสิบ บวกบวกจนจบการแข่งขันให้ได้ มันเราก็ทำได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า ยังไงก็แล้วแต่แมตช์นี้ถ้าจบเราพยายามที่ ให้เข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายให้ได้ซึ่งมันก็เป็นไปตามเป้าหมายแหละเพียงแต่ว่าอาจจะรู้สึกเสียดายกับผลการแข่งขันเท่านั้นเอง
ก็การแข่งขันนะคะ ถ้าเวลายังไม่จบนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ
เราก็เห็นมาแล้วนักต่อนักนะคะ การที่มาเสียประตูในช่วงท้ายเกมช่วงนาทีบาปค่ะ
อืม ใช่ครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเป็นไลออนซิตี้ที่เปิดบ้านชนะเปอร์ซิบบันดุง สามสอง ด้วยนะ ก็เลยทำให้นัดสุดท้ายเนี่ยแบงคอกจะไปเยือนเปอร์ซิบบันดุงนะครับ ในขณะที่ไลออนซิตี้เนี่ยกลายเป็นว่ากลับมามีลุ้น
ค่ะ
ในเกมสุดท้ายจะบุกไปเยือนเซลังงอที่ตกรอบไปแล้วนะครับ ในเกมนัดสุดท้ายในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ นี่ก็คือตัวแทนจากไทยเดี๋ยววันนี้ลุ้นกันต่อ เพราะว่าจะมีทั้งราชบุรีแล้วก็
อืม
บี จี ปทุมด้วยนะครับ ที่จะลงแข่งขันในวันนี้นะ ในถ้วย เอ ซี แอล ทู นะครับ